สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีช่วง อ่าบ่ายๆของวันที่สามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมาอัปเดตรถไถหน้าร้านค่ะ อัปเดตรถไถหน้าร้านว่ามีรถไถคันไหนที่อ่ายังไม่ติดจองค่ะ แล้วก็เข้ามาใหม่ค่ะ เดี๋ยวมาชมกันแรกกันก่อนเลย คันแรกค่ะ เป็นรุ่น Yanmar อี เอฟ สี่ห้าสาม ที ค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปลายปี ห้าสาม มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผาน ผาน ซี เอ็ม ที ค่ะลูกค้า ผานน่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ ที่สองจุดห้า ซี เอ็ม ที คันนี้ทางร้านเพิ่งเก็บสีกระทะล้อคานล่างกับข้างใบดันแล้วก็ซุ้มล้อเสร็จค่ะ เบาะไปหุ้มหนังให้ใหม่อยู่นะคะลูกค้า เล่มเอกสารครบเลยค่ะ เล่มเอกสารครบเลย คันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ เป็นรุ่นยันมาสี่สิบห้าแรงม้าค่ะ เปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะ ลูกค้าท่านใดได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอน ยางหลังเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ค่ะ ยางหน้าก็พอใช้ได้ค่ะ คันที่สองค่ะ คันที่สองเป็นรุ่นยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที คันนี้เป็น สามสิบเก้า แรงม้าค่ะ เครื่องยนต์สามสูบ เป็นรถปลายปี ห้าเจ็ด เล่มเอกสารครบค่ะ คันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์สองชิ้น ใบมีดด้านหน้า ผานพวน ยี่สิบสองคูณหก ซี เอ็ม ที ค่ะ แม่ค้าได้รถบ้านเดิมๆมาค่ะลูกค้า สภาพนี้ยังไม่ล้างนะคะ เดี๋ยวจะล้างก็ปรับสภาพให้ค่ะลูกค้า ปรับสภาพให้สวยๆเลย เล่มเอกสารครบค่ะ ยันมาคันนี้เป็นรถบ้านเดิมๆ เครื่องเดิมๆค่ะ เครื่องปั๊มดีค่ะ ไม่เคยแกะเครื่องเลย เครื่องเดิมๆทั้งสองคันเลย ยันมา แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สามสิบเก้า แรงม้า ปลายปี ห้าเจ็ด ค่ะ เล่มเอกสารครบเลย คันที่สามค่ะ คันที่สามเป็นรุ่น Kubota แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าห้า ค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้น ใบมีดด้านหน้าผานบุกตาช้างค่ะ สามสิบหก แรงคันนี้ไหมคะ เปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์สองชิ้น ใบมีดด้านหน้าผานบุกตาช้างค่ะ สวยค่ะลูกค้าเดิมๆค่ะ คันนี้แม่ค้าเก็บสีให้บางจุดแล้วนะคะ ลูกค้า เก็บสีให้บางจุดแล้ว คันที่สี่ค่ะ เป็นรุ่น Kubota L สามศูนย์ศูนย์แปด คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปีห้าสี่ เล่มเอกสารครบเหมือนกันค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้น ใบมีดด้านหน้าผาน อ่า คันนี้น่าจะเป็นผานพวนค่ะ และแม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามสิบแรงปีห้าสี่ค่ะ เป็นเครื่องยนต์สามสูบ ราคาขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แม่ค้าเก็บสีให้บางจุด ปรับสภาพให้เรียบร้อยค่ะ คันนี้สวยงามค่ะ
ทางไปบ้านนางติก ไปถึงบ้านนางติก นายอินแก้วก็ขอแยกทางไปซ่อนตัวตาม
อ่า เดี๋ยวชั่วโมงการทำงานของแต่ละคัน เดี๋ยวแม่ค้าจะปัก ปักหมุดให้ข้างล่างนะคะ ข้างล่างคลิปเลยค่ะ สามสิบแรงปีห้าสี่ค่ะ รถบ้านเดิมๆเลยแม่ค้าขายราคา เปิดราคาขายที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคันนี้ คันที่ห้าค่ะ เป็นรุ่น Kubota L สามศูนย์ศูนย์แปด เหมือนกันค่ะ คันนี้ยังไม่เก็บงานยังไม่ปรับสภาพค่ะ ราคาขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ลูกค้า สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท อ่า ราคานี้ก็แม่ค้าก็จะเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ค่ะ สองคันนี้แม่ค้าเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ค่ะ รอหลังคาอยู่ค่ะ สั่งหลังคา อ่า น่าจะมาถึงพรุ่งนี้ค่ะหลังคา ได้หลังคาใหม่ทั้งคู่เลยค่ะ สามสิบแรงม้า เล่มเอกสารครบค่ะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้น ใบมีดด้านหน้าผานพวนค่ะ แม่ค้าไปหุ้มเบาะให้ใหม่ค่ะลูกค้า คันนี้ก็จะเก็บงานสีค่ะ เก็บงานสีบางจุดเช็คจุดรั่วซึมค่ะ ปรับสภาพให้ทุกคันค่ะลูกค้า อยู่ทางร้านปรับสภาพให้ทุกคันเลย นี่ค่ะ ได้คาดด้วยค่ะคันนี้ ทางร้านมี Kubota L สามศูนย์ศูนย์แปด สองคันค่ะลูกค้า เป็นเครื่องยนต์สามสูบค่ะทั้งสองคันเลย คันที่หกค่ะ เป็นรุ่น Kubota L สามสี่ศูนย์แปดค่ะ มาถึงเมื่อเช้าค่ะคันนี้ มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้น ใบมีดด้านหน้าผานพวนค่ะ คันนี้แม่ค้ายังไม่เก็บงานนะคะ ยังแล้วก็ยังไม่ปรับสภาพค่ะ มาพร้อมผานพวนสวยๆเลยค่ะ อ่า สามสิบสี่แรงคันนี้ไม่มีเล่มนะคะ ลูกค้า ไม่มีเล่มค่ะ แต่ทางร้านมีใบซื้อขายให้ค่ะ ลูกค้า ทางร้านมีใบซื้อขายให้ คันนี้เปิดราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้สวยๆค่ะ เดี๋ยวกาบข้างแม่ค้าก็จะใส่ให้ใหม่ค่ะ ก็ทางร้านก็มีรถเข้ามาใหม่ค่ะ อยู่หลายคันค่ะลูกค้า ลูกค้าชอบคันไหนอาทักไลน์ไหมคะ หรือว่าโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหว้าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะลูกค้า รถสวยๆ พร้อมปรับสภาพให้พร้อมใช้งานทุกคันเลยค่ะที่ร้าน ส่งฟรีภายใน สองร้อย กิโลเมตรแรกค่ะ แล้วก็ทางร้านขายเงินสดเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสเท่านั้นค่ะ ไม่มีผ่อนไฟแนนซ์นอกนะคะ
เป็นจอมปลวกเป็นปลวก
ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาชมรถมาเทสรถค่ะ โทรสั่งจองออนไลน์ละได้เลยค่ะ ลูกค้ามัดจำขั้นต่ำก็ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ส่วนที่เหลือก็
เสียงปืน
จ่ายกับสไลด์ปลายทางได้เลยค่ะ จ่ายกับสไลด์ปลายทางได้เลย ไม่อ่าก็มีลูกค้าหลายท่านค่ะ ไม่สะดวกมาชมรถมาเทสรถ โอนจองออนไลน์ไหมคะ ก็เก็บงานให้พร้อมใช้เลย ไปส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ แล้วก็ส่วนที่เหลือลูกค้าก็จ่ายหน้าบ้านเลย ค่ะ โอนจองแค่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ไม่สะดวกมาชมรถมาเทสรถค่ะ โอนสั่งจองออนไลน์ได้เลย
กระสุนปืนที่เสียงทำให้เสือสันถูก
สวยทุกคันค่ะลูกค้า สวยทุกคันเลย พร้อมใช้งานทุกคันเลยค่ะ
สวนหนึ่งแล้วผมที่เดินหนึ่ง แล้วบุกลานที่
ค่ะ ลูกค้าสนใจคันไหนค่ะ ก็สอบถามแม่ค้าเพิ่มเติมได้ค่ะ
ตูมตามสมัยเรื่อย
วันนี้แม่ค้าก็มาอัปเดตรถไถ หน้าร้านที่เข้ามาใหม่แล้วก็คันที่ยังไม่ติดจองค่ะ มีทั้งหมดหกคันค่ะลูกค้า
น้ำไหลสอด
ค่ะ วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการนำเสนอรถไถที่ยังไม่ติดจองแล้วก็เข้ามาใหม่เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ